แต่ว่าถ้าจะไปตกเอาจริงเอาจังนี่รู้สึกจะเป็นการยากในการที่จะตกปลาตรงนี้โดยเฉพาะนะครับนะเพราะว่ามันจะขึ้นบนตลิ่งนี่ในยามค่าคืนคือมันจะนอนริมตลึงที่มีความตื้นตื้นนะฮะแล้วตัวนี้นําไปไหนง่ายนะครับมันจะไม่ค่อยตายนะครับนั่นคือเราให้น้ําแจาะหลังนี่เอาไปได้เป็นวันๆก็ไม่ตายนะครับเพราะนั้นปลาตัวนี้เลยถูกส่งไปยังต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ครับก็จะแนะนาให้รู้จักปลาอีกตัวหนึ่งนะครับน <pl ains> uh, ั heures, ่นคือปลากาดํานะครับปลากาดําตัวนี้เป็นปลาที่ใกล้แก่ศูนย์พันครับเพราะว่ามันต้องอยู่ในแหล่งน้ําสะอาดๆนะครับโดยธรรมชาติแล้วนี่ชอบอยู่ในแหล่งแหล่งน้ําไหลนะครับแล้วก็อาหารที่ชอบกินมากที่สุดก็คือตะไคร่น้ําที่เกิดบนหินน้ําไหลนะครับนะดูง่ายๆนะครับตามลักษณะแล้วเนี่ยชีบิของมันจะแข็งแรงเพราะว่ามันต้องว่ายทวนน้าไหลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี หนวดที่อยู่ใต้คางนะครับเอาไว้สําหรับดมตะไคร่ที่ว่ามันจะกินได้หรือไม่นะฮะอันนี้ดูดูแล้วเห็นชัดๆเลยนะครับนะมันจะแทะตะไคร่น้ําที่อยู่ตามหินนะ,ะตัวนี้เราตกได้ที่นี่นะครับเพราะว่าเราตกปลากระมังนะครับแล้วก็มันก็มากินลําปนขนมปังขึ้นมานะครับก็เลยได้ตัวนี้ขึ้นมาครับตัวนี้นะครับถ้าว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนหาซื้อเอาไปเลี้ยง เอาไว้ดูเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นการที่เลี้ยงยากหน่อยนะครับก็ด้วยวิธีการทันสมัยแล้วครับที่เขาเอาไปเลี้ยงอยู่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องทําการถ่ายน้ำนะฮะเพราะว่าเครื่องไฟฟ้าเราทําง่ายขึ้นนะอันนั้นก็เลี้ยงอยู่ได้นะครับถ้าเรามองจริงๆแล้วลายของมันเป็นระเบียบนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะตานี้ก็แดงเหมือนกันนะตามปกติแล้วนี่แต่เดิมเนี่ยนะครับเราจะพบมากเลยนะครับใน แก่งน้ําไหลของอทะเลทะเลเอของอลําน้าแควใหญ่ตอนบนนะครับที่เราพบมากๆเนี่ยเพราะว่ามันจะอยู่เป็นฝูงใหญ่เลยนะฮะแล้วกอ็อาหารหลักของมันในธรรมชาติเนี่ยมันจะกินลูกไม้เป็นหลักเหมือนกับเปาเวียนเหมือนกันนะครับเพราะว่าพบอยู่ที่ว่าถ้าลูกไซสุกต้นไหนต้นนั้นตรงนั้นแหะครับปลาตัวนี้จะชุมชุกชุมมากด้วยนะแล้วก็คู่อยู่กับพวกเปาเวียนปลางานี่เป็นตระกูลคล้ายกันเลย ก็จะขอแนะนําให้รู้จักปลาในตระกูลแคทฟิชอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือปลากฏดหม้อลักษณะเด่นชัดของปลากฏดตัวนี้นะครับเ,เนื้อตัวนี้จะสีดําหมดนะฮะแล้วกเ็เด่นที่สุดก็คือตรงหางนะจะมีสีขาวทั้งขอบบนและล่างนะฮะแล้วก็ส่วนกระดงหลังก็มีขีดขาวเหมือนกันนะแต่จะเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่ถ้าตัวใหญ่ๆจะเห็นชัดนะครับลักษณะตัวนี้มันจะตัวป้อม นะน,นะฮะทำหลังจะป้มๆนะฮะแล้วก็หาก,กินในเวลากลางคืนและชอบอาศัยอยู่ในตามแหล่งน้ําที่มีน้ําไหลตลอดปีนะนั่นคือในลําห้วยที่มีน้ําไหลเอื่อยๆนะเราจะพบตัวนี้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้เป็นปลาในพันที่เริ่มจะหายากแล้วเพราะว่าจะไม่ค่อยเห็นตัวแล้วครับนะที่นี่ก็ยังพอพบได้บ้างนะครับลักษณะตัวใหญ่ที่ได้ในปีนี้ก็ประมาณ4ี่กิโลกว่าเท่านั้นเอง นะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณสัก1กิโลก,กว่าๆเท่านั้นเองนะครับปลากดหม้อน,นีอ่ในเวลากลางคืนนะครับมันจะออกหากินเหมือนกับปลาปลากรดเหลืองในตระก,กูลเดียวกันนะครับส่วนใหญ่แล้วอาหารที่ชอบนะจะเป็นพวกเหยื่อไส้เดือนนะตัวนี้ก็ตกด้วยไส้เดือนนะแต่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ,อประเภทเหยื่อสดอประเภทปลาตัดนะกุ้งก็กินนะครับ ลักษณะของปลาตัวนี้นะครับหนวดนี้จะไม่ยาวเหมือนปลากดคังนะมันค่อนชาอ่างจะสั้นนิดหนึ่งนะแล้วก็การตกเนี่ยเบ็ดที่ใช้ตกนะส่วนใหญ่ก็ใช้เบ็ดคันก็ต้องใช้สาเดือนที่เกี่ยวมีจํานวนอย่างน้อยก็สอสาตัวขึ้นไปนะครับในตะขอเบ็ดในตะขอเบ็ดนี่นะครก็ไม่ควรจะใช้ใหญ่ไปนักนะฮะให้มันพอสมควรแล้วก็เกี่ยวสําสหรับไอเหยื่อสาเดือนได้สักสตัว นะแล้วก็ปล่อยเป็นปุ่มไว้เลยนะแล้วก็ตะก,กัวก็ต้องทิ้งถึงทุ่งดินเหมือนกันในแต่ก่อนนะฮะชาวบ้านเนี่ยเขาชอบอปลาตัวนี้ทานปลาตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีรสชาติดีแล้วก็มีความมันส่วนใหญ่นี่ชาวบ้านเขาจะเอาอไปทําอาหารประเภทแกงมากกว่านะนั่นคือพวกแกงหน่อไม้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับครับก็เด่นชัดมมที่สุดนะครับ สีดำนะฮะสีดำเพราะนั้นถ้าไปพบที่ไหนเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่ามันมีลักษณะสีดำนะฮะถ้าเรามองจริงๆแล้วตัวปากด้านปากเนี่ยจะแบนนะครับไม่เหมือนปลากดเหลืองปาลาเกดเหลืองจะเริ่มสูงขึ้นหนะัวจะโตครับก็ถ้านักตกปลานีออ่อยากจะตกตัวนี้นะครับก็ต้องไปหาในแหล่งน้ำไหลของธรรมชาติที่มีน้ำไหลตลอดปีแล้วก็วางเหยื่อให้ถึงพื้นดิน พราะตัวนี้อาศัยอยู่น้าลึกได้ด้วยนะครับเหมือนกับปลากรดทั่วๆไปคู่มือพันแบตขอแนะนําวิธีการใช้เหยือ่อซึ่งสามารถหามาตามแหล่งน้าธรรมชาติได้นั่นคือเหยือ่อชนิดที่เรียกเรียกว่ากุ้งนะกุ้งที่ทําเหยื่อนี่ส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งที่มีขนาดเล็กเราเรียกกันว่า่าชาวบ้านเรียกว่ากุ้งกระเป๋ะนะจะต,ตัวเล็ก นะแล้วก็ลักษณะมันก็ความยาวนะฮะไม่เกินสองนิ้วนะส่วนถ้าเกิดว่าเราจับมาแล้วเนี่ยเกิดตายนะฮะเราก็ใช้วิธีเกี่ยวอย่างหนึ่งแล้ววิธีถ้ามันเป็นเราก็เกี่ยวอย่างหนึ่งนะฮะเยอทั้งทั้งสองสอง,งอย่างนี้คือทั้งตายและเป็นเนี่ยปลาที่ชอบกินก็จะเป็นพวกปลาขยงนะแล้วก็ปลาสลัดแล้วก็ปลาหมอตะกับนะที่ชอบหากินตามหน้าดิน นะแล้วก็ตามดงไม้เพราะนั้นวิธีเกี่ยวเหยื่อถ้าเกิดว่ามันตายนะครับเรามีวิธีการเกี่ยวนะครับเราจะใช้กุ้งตายเนี่ยนะครับหงายท้องขึ้นนะครับแล้วก็เอาเบ็ดสักไปที่โคนหางโคนหางนี่นะครับแล้วก็รูดมาเรื่อยๆครับถึงกลางตัวนะครับเราจะเอาคมเบ็ดออกนะฮะเพื่อดัดให้ตัวมันตรงตัวตรงแบบนี้นะครับแล้วเราเวลาเราหย่อนไปในน้ำเนี่ยมันจะทําตัวเหมือนกับกุ้งเป็นได้ครับลักษณะคล้ายๆกันนะ พราะว่าวิธีเราตกเนี่ยเราอาจจะยกเหยื่อขึ้นดังบ้างนะแล้วก็ปล่อยลงไปมั่งแค่ปล่อยลงไปนี่มันเห็นมันก็ไล่กินแล้วนะครับนะวิธีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ตกปลาขยงเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งก็ปลาชน่งที่ชอบกินก็คือปลากระถิงนะครับเพราะว่ามันกินกุ้งตายเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้ของเป็นเป็นนะครับเป็นเป็นนี่ส่วนใหญ่นี่เ,เราต้องขังให้เราก็ใช้ออกซิเจนใส่มานะฮะเพราะฉะนั้น เป็นเนี่ยนะฮะต้องระวังนิดนึงมันเกี่ยวไม่ให้มันตายนะถ้าเราได้เป็นแล้วเกี่ยวอย่าให้มันตายเพราะว่าแหล่งน้าที่เราตกนี้อา,นาอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นมีปลาอย่างใดอยู่บ้างนะครับบางทีมีหลายหลายอย่างปนกันและปลาบางชนิดนี่ชอบมากเลยนะครับเช่นปลาฉลาดเนี่ยปลาหมอตะกลับนี่นะครับมันจะกินพวกกุ้งเป็นนะครับเพราะนั้นวิธีเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวที่ปีกนะฮะเปลือกนะฮะให้ให้ที่เปลือกนะอันนี้จะฟั่งฟั่งตัวเข้าหากันนะฮะฟั่งตัวเบ็ดข้าหาทองนะครับ แล้วเกี่ยวไปที่ข้างๆตัวนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเปลือกแข็งนะแล้วก็เอาคมเบดโผล่มาตรงนี้นิดหนึ่งนะเพื่อให้มันซักอยู่นะล้วปล่อยน้ําเนี่ยพวกนี้จะไหา้ครับนะพวกนี้จะไหา้ตลอดเวลานะมันจะไหว้ตลอดเวลานะถึงยังไงก็ว่ว้ตลอดเวลานะถอยหลังบ้างไหว้ไปด้านหน้าบ้างนะ,ะชนิดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราตกได้จะเป็นพวกปลาฉลาดปลาหมอตะกับนี่ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ ปลาที่ชอบอกินกุ้งเป็นตัวนี้ก็ยังมีปลาแรดที่มีขนาดาตั้งแต่ครึ่งกิโลถึงไม่เกิน2กิโลส่วนใหญ่จะได้ขนาดนั้นเองนะครับวิธีนี้ก็เราสามารถทำกันง่ายๆนะครับมาขยงนะครับที่เราเห็นตัวนี่บางครั้งเราอาจจะใช้เหยื่อไถ้เดือนแล้วเนี่ยนะฮะคิดว่าไถ้เดือนนี่มันอาจจะกินดีแต่ว่าไม่แพกก้กับกุ้งตายที่เรา,าใช้ตกนะครับ วิธีเกี่ยวเยื่อง่ายๆนะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกี่ยวตายนะฮะเราให้เกี่ยวไปที่โคนหางนะครับแล้วก็ไปถึงกลางตัวเราจะดึงออกให,ให้ตัวมันตรงตเสมอเลยนะฮะให้ตัวมันตรงตเสมอเลยนะฮะแล้วก็ดูกุ้งเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้จําไว้นะครับกุ้งเป็นนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องใช้ออกซิเจนใส่ไปตลอดเวลานะเพราะนั้นถ้าเราเกี่ยวเนี่ยต้องระวังฮะมันจะมีเปลือกบ,บางๆข้างๆเนี่ยกลา,างตัวนะเพราะเราต้องวัดตัวเบ็ด กับหางนี่ไม่ให้เลยนะเพราะนั้นเราวัดปพอดีนะย้ายย้ายตัวเบ็ดนี่เลยหางนะแล้วก็สักดีดีวัสดุสำคัญในการทำเหยือปลอมของคุณสุทธีสุทธิวงก็คือไม้ซึ่งมีลักษณะนเนื้อแน่นแต่นุ่มมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดครับแต่เหยื่อพิเศษของคุณสุทธีเขาจะเลือกใช้ไม้แ,แคร์สักออกมาตัดเป็นท่อน ยาวประมาณ8เซนติเมตรแล้วใช้มือค่อยๆเหลาเกลาวกลิ่นจนออกรูปร่างคล้ายลูกปลาตัวเล็กๆหลักๆเหลาจนผิวไม้มันเรียบ